สวัสดีค่ะ
ครับ วันนี้พวกเราจะมานำเสนอโครงงานแคปซูลอัญชันกับผมนายภูผามาเอื้อย
ดิฉันนางสาวชุติกาโพทอง
ดิฉันนางสาวพิชภาจวนะ
กับผมนายภูสิทธิ์ลุงน้อย
และดิฉันนางสาวจิรประภาท่ามูล
ที่มาและความสำคัญของโครงงาน ในอดีตผู้คนนิยมดื่มน้ำอัญชันเป็นอย่างมาก โดยการนำมาต้มแล้วจึงนำมากรอง เมื่อดื่มแล้วทำให้สดชื่น และยังรักษาโรคได้อีกด้วย แต่ในปัจจุบันผู้คนไม่นิยมดื่มน้ำอัญชัน เพราะหาซื้อยาก และยังทำได้ยากอีกด้วย
ไม่ควรดื่มน้ำดอกอัญชันรวมทั้งอาหารหรือเครื่องดื่มที่มีส่วนประกอบของดอกอัญชัน เพราะในดอกอัญชันมีสารที่มีฤทธิ์ในการละลายลิ่มเลือด
เราจึงมีการแก้ไขปัญหาสำหรับคนที่ดื่มได้ยากและชอบความสะดวกสบาย โดยการนำมาอัดเข้ากับแคปซูล ในแคปซูลจะมีส่วนประกอบหลักๆ คือ ผงที่สกัดมาจากดอกอัญชัน หรือสำหรับคนที่ดื่มได้ยากหรือไม่ชอบรสชาติของอัญชันนั้น ให้ลองผลิตภัณฑ์ของเราได้ค่ะ
วัตถุประสงค์ของโครงงานนี้นะครับ 1. เพื่อให้คนที่ดื่มน้ำอัญชันได้ยากดื่มได้ง่ายขึ้น และประหยัดเวลาในการทำ 2. มีผลิตภัณฑ์เป็นของตัวเอง
ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับนะคะ 1. สะดวกสบายในการดื่ม ประหยัดเวลาในการทำ 2. มีผลิตภัณฑ์เป็นของตัวเองค่ะ
ค่ะ
วัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในการทำ 1. อัญชันสดจำนวน 5 ขีด 2. แคปซูลจำนวน 8 อัน 3. ผงมะนาวจำนวน 1 ถุง 4. น้ำตาลจำนวน 1 ถุง การดำเนินงาน 1. ศึกษาและรวบรวมข้อมูลในการทำแคปซูลอัญชัน ภาพที่ 1 สืบค้นข้อมูลครั้งที่ 1 ภาพที่ 2 สืบค้นข้อมูลครั้งที่ 2 2. การนำอัญชันมาปั่นให้เป็นผง ภาพที่ 1 แสดงการนำอัญชันมาปั่นให้เป็นผง 3. การอัดผงใส่แคปซูล ภาพที่ 1 แสดงตัวอย่างการทดลอง เอาผงอัญชันมาใส่แคปซูล ภาพที่ 2 แสดงตัวอย่างการนำส่วนผสมมาอัดใส่แคปซูล จากการศึกษาการทดลองแคปซูลอัญชันพบว่ามีการทดลองตวงผงอัญชัน ตวงผงมะนาว และตวงน้ำตาล พบว่ารสชาติยังไม่ดีพอ จึงมีการปรับสูตรของแคปซูลอัญชัน โดยการเพิ่มอัญชันเป็น 1 กรัม และเพิ่มน้ำตาลเป็น 25 กรัม เพิ่มผงมะนาวเป็น 1 กรัม เพื่อให้ได้รสชาติของแคปซูลอัญชันในรสชาติที่ดีขึ้นค่ะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ